ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ชื่อตอนว่าแผนของอาณาจักรนักปรุงยา นายหญิงเอ่ยอย่างกังวล หากบรรพชนต้องการจะลงมือในเวลานี้ ข้าเกรงว่าเขาจะเตรียมตัวพร้อมแล้ว บางทีแม้แต่ราชันเทพก็อาจจะมา ไม่ต้องกังวล Li Qi ye เอ่ย อาณาจักรอาจจะเตรียมตัวพร้อมแล้ว แต่ข้าก็เช่นกัน หากตาแก่เหล่านั้นอยากตาย เช่นนั้น พวกมันก็ไม่สามารถตำหนิข้าได้ ที่ข้าไม่ได้ไว้หน้าใดๆ ข้าจะมีความสุขอย่างมากที่ได้ทำลายอาณาจักรทิ้ง จากนั้นก็ยึดเส้นเลือดบรรพบุรุษของพวกมัน นายหญิงทำได้เพียงยิ้มเท่านั้น นางรู้ดีว่านายน้อยของนางต้องการเส้นเลือดบรรพบุรุษเพื่อฟื้นฟูนกฟีนิกซ์ พี่ใหญ่ ตอนนี้พวกเราจะทำอย่างไรกันดี ออกจากอาณาจักรตอนนี้เลยหรือไม่ หยวนไชเหอกังวลกับความปลอดภัยของเขา หลี่เชี่ยส่ายหัวและเอ่ย ไม่ พวกเราต้องหาตาแก่เทียยี่ก่อนเป็นอย่างแรก แน่นอนว่าเขาน่าจะอยู่ในเมือง หลังจากหาเขาพบ พวกเรามาตัดสินกันอีกทีว่าจะทำอย่างไรกับอาณาจักร นายหญิงถอนหายใจเบาๆ นางรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นภาพของการสังหารที่เหนือจินตนาการ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาการปรับแต่งยาของ Li Qi ye ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทว่ามันก็ยังมีเรื่องอื่นที่ดึงดูดผู้คน ทหารสอดแนมของอาณาจักรปรากฏตัวขึ้น ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากปรากฏออกมาจากที่ใดก็ไม่ทราบ พร้อมกับเหล่าบรรพชนหลายคน เกิดอะไรขึ้นถึงได้มีการเคลื่อนไหวเช่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญในเมืองหลายคนตกใจกับความแข็งแกร่งของอาณาจักร เชื้อสายราชวงศ์มักจะเก็บตัวและไม่ค่อยปรากฏตัวออกมา แต่ตอนนี้การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของผู้เชี่ยวชาญและบรรพชนหลายคน คล้ายกับเขื่อนที่กำลังจะปลดปล่อยน้ำจำนวนมาก นักปรุงยารุ่นเยาว์ที่มาเข้าร่วมการประชุมตกตะลึง พวกเขาต้องการจะเข้าร่วมการประชุมเพื่อชื่อเสียง แต่ก่อนที่มันจะเริ่มขึ้นก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย จิ้งจอกทมิฬปรากฏตัว ไม่มีใครรู้ว่าอาณาจักรตั้งใจจะเผยข้อมูลนี้ หรือมีคนค้นพบโดยบังเอิญ ในระยะสั้นเรื่องของทหารสอดแนมกับการปรากฏตัวของจิ้งจอกทมิฬกระจายไปทั่ว หลายคนไม่เชื่อเกี่ยวกับข่าวลือนี้ จากความทรงจำของพวกเขา จิ้งจอกทมิฬได้หายไปนานแล้ว บางคนเอ่ย ไม่ใช่จิ้งจอกทมิฬตายไปแล้วหรือไง ข่าวลือว่าอาณาจักรเป็นคนสังหารเขา เรื่องราวการตายของเขานั้นน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก หลายคนเชื่อว่าอาณาจักรได้สังหารเขาไปแล้ว ตั้งแต่ในอดีต เขายังไม่ตาย อาณาจักรเคลื่อนไหวเพียงเพื่อจับจิ้งจอกทมิฬ ยังมีอีกเรื่องก็คือ จิ้งจอกทมิฬนั้นคือคนขับรถของ Li Qi ye ความจริงอาณาจักรได้ปล่อยข่าวลือนี้ไปทั่วอย่างรวดเร็ว คนขับรถนั้นน่ะหรอ ฝูงชนกลายไปสนใจหลังจากได้ยินข่าวนี้ ทว่าหลังจากคิดอีกครั้ง คนขับรถของ Li Qi ye สามารถสู้กับบรรพชนนักปรุงยาได้ ดูเหมือนว่าจะไม่น่าแปลกใจอะไรเลย การคาดเดาอื่นๆก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่นานมานี้ Li Qi ye และอาณาจักรได้ต่อสู้กัน ทว่าตอนนี้คนขับรถของ Li Qi ye จู่ๆก็กลายเป็นจิ้งจอกทมิฬ หลายคนสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลนี้ อย่างน้อยก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆ หลายคนสงสัยว่าอาณาจักรจะกล้าลงมือกับ Li Qi ye จริงๆหรือไม่ หลายคนเฝ้าดูเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แน่นอนพวกเขามีเป้าหมายที่ต่างกัน วันหนึ่งเหล่าบรรพชนได้ไล่ตามจิ้งจอกทมิฬ ทันใดนั้นก็กลับไปยังดินแดนบรรพบุรุษ อาณาจักรกำลังจะทำอะไร การถอนตัวกลับไปยังดินแดนบรรพบุรุษของเหล่าบรรพชนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ศิษย์ของอาณาจักรที่เฝ้าประตูทางเข้าก็มึนงงเช่นกัน ในพริบตากองทัพขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบสถานที่ทั้งหมด บรรพชนทันใดนั้นก็ก้าวออกมา เขาไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาด จึงเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ ในเวลานี้บรรพชนที่ผนึกตัวเองอยู่กล่าวอย่างเย็นชา จิ้งจอกทมิฬแสดงตัวออกมา <laughs> อาณาจักรของเจ้ามันช้าเกินไป ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กันถึงจะพบข้าที่นี่ ศิษย์คนนั้นจู่ๆก็หัวเราะ เขาจะเป็นใครได้นอกจากเทียยี ศิษย์คนอื่นๆโดยรอบกลายเป็นหวาดกลัวเมื่อเห็นพวกพ้องของพวกเขานั้นกลายเป็นคนอื่น พวกเขาหันหลังและหนีไปจากหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้น จิ้งจอกทมิฬ มันยังไม่สายเกินไปที่จะยอมจำนน บรรพชนอีกคนเอ่ยอย่างจริงจัง จิ้งจอกทมิฬอย่างนั้นเหรอ เทียยีส่ายหัวและเอ่ย ข้าเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าข้าไม่ใช่จิ้งจอกทมิฬตัวที่พระเจ้าพูด ข้าเป็นเพียงแค่คนขับรถ หากเจ้าไม่ใช่จิ้งจอกทมิฬ เช่นนั้นทำไมต้องหนีไปทั่ว บรรพชนคนนั้นเอ่ย นี่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเจ้ามีพิรุธ หากเจ้ายอมรับอาณาจักรของข้าจะแสดงความเมตตา เทียยี่หัวเราะและเอ่ย หลังจากเห็นวิธีการที่ก้าวร้าวของพวกเจ้า คนขี้ขลาดอย่างข้าต้องหนีด้วยตามธรรมชาติ หากเจ้าไม่ใช่จิ้งจอกทมิฬก็ยอมจำนน หากพวกเราพบว่าเจ้าบริสุทธิ์ พวกเราจะไม่สร้างปัญหาให้ บรรพชนคนนี้นั้นต้องการจะลงมือแต่เขาไม่มีหลักฐานมากพอ ก่อนหน้านี้มอบหลักฐานบางอย่างให้กับอาณาจักร การหนีของเทียยี่เหมือนกับของจิ้งจอกทมิฬในอดีต แม้ว่าอาณาจักรมั่นใจว่าคนขับรถของ Li Qi ye คือจิ้งจอกทมิฬ พวกเขาก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด ไม่มีใครรู้พื้นหลังของจิ้งจอกทมิฬ เรื่องของเขาเป็นความลับเสมอมา เทียยี่ส่ายหัวและเอ่ย ข้าไม่ไว้อาณาจักรของพวกเจ้า เมื่อจับข้าได้ พวกเจ้าสามารถทำให้กระต่ายยอมรับว่าเป็นหมาป่าได้ เจ้าโง่ การแสดงออกของบรรพชนเปลี่ยนไป พร้อมกับพลังที่เพิ่มขึ้น และเค้นเสียง เช่นนั้นก็อย่าได้ตำหนิว่าพวกเราไร้ความเมตตา คนส่วนใหญ่ที่เฝ้าดูความวุ่นวายนี้สูดลมหายใจเข้าลึก พวกเขารู้ว่าพายุลูกนี้จะพัดไปหา Li Qi ye ด้วย ข้าได้ยินมาว่ามีคนไล่ตามคนขับรถของข้า ในตอนแรกข้าเองก็ไม่เชื่อ แต่เมื่อมาเห็นด้วยตาของตัวเอง ก็คงไม่มีทางเลือกอื่น เสียงที่ผ่อนคลายดังออกมาในเวลานี้ Li Qi ye อยู่ที่นี่ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบสันสถาน หลังจากเห็นรถม้าของ Li Qi ye Li Qi ye นั้นมีชื่อเสียงอย่างมาก และรวมไปถึงความดุร้ายของเขาด้วย พวกเขารู้สึกว่าสงครามที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ขับของ Li Qi ye คือนายหญิง Li Qi ye นั่งอยู่ด้านหลังพร้อมกับหยวนชัยเหอ ผู้ฝึกตนหลายคนชื่นชมและหงุดหงิดกับการปรากฏตัวของเขา นี่เป็นความกล้าหาญและความมุ่งมั่นแบบใดกัน บรรพชนนั้นยิ้มหลังจากเห็นพวกเขามาถึง เพราะว่าพวกเขาต้องการกวนน้ำให้ขุ่นและลงมือกับ Li Qi ye เพราะว่าพวกเขาก็ยังขาดหลักฐาน แต่ตอนนี้ Li Qi ye พาตัวเองเข้ามาหน้าประตู ไม่มีอะไรจะดีไปมากกว่านี้แล้ว มันเป็นเขาที่ไม่เลือกเดินขึ้นสวรรค์แต่มุ่งหน้าลงนรก นายน้อย เทียยี่ยิ้มหลังจากเห็น Li Qi ye เข้ามาใกล้ เขาเข้าใจเป้าหมายของอาณาจักร และไม่ต้องการให้ Li Qi ye เกี่ยวข้อง เพราะว่า Li Qi ye ก็ยังมาที่นี่ การหลีกเลี่ยงหายนะนี้อาจจะเป็นไปไม่ได้แล้ว Li Qi ye เจ้ามาได้เวลา หนึ่งในบรรพชนเยาะเย้ย กองทัพของอาณาจักร และบรรพชนเคลื่อนไหว ภายในพริบตา ตำแหน่งของเขา ก็รอบล้อม Li Qi ye ทันที แม้ว่าพวกเขาต้องการจะหนี เส้นทางก็ถูกปิดโดยสมบูรณ์ แม้แต่คนโง่ก็ยังมองออกว่าอาณาจักรต้องการจะกำจัด Li Qi ye การต่อสู้นี่เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ใครจะรู้ว่าสุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นผู้ชนะ บางคนเอ่ย Li Qi ye ก้าวลงจากรถม้าก่อนจะเหลือบมองไปยังคนของอาณาจักรที่รอบล้อมเขาอยู่ สายตาของเขามองไปยังบรรพชนคนหนึ่ง มันดูเหมือนอาณาจักรของเจ้าจะเตรียมพร้อมที่จะโจมตีข้าแล้ว Li Qi ye ยิ้ม เจ้าใช้จิ้งจอกทมิฬมาขโมยสมบัติของอาณาจักร บาปของเจ้าเกินกว่าจะให้อภัย บรรพชนคนนั้นเอ่ยอย่างเย็นชา เขาอ้างว่า Li Qi ye อยู่เบื้องหลัง เพื่อที่จะได้จัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องการจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว อย่างแรกคือ จับจิ้งจอกทมิฬและ Li Qi ye อย่างที่สองคือได้ฟีนิกซ์กลับมา อย่างที่สาม พวกเขาจะใช้ข้ออ้างเพื่อก่อสงครามกับภูเขาเอล และทำให้อาณาจักรของพวกเขามีชื่อเสียงอีกครั้ง โกหก การแสดงของเทียเย่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจเจตนาของอาณาจักร หลังจากได้ยินเรื่องนี้ พวกมันต้องการจะจับนายน้อย ตอนที่เจ็ดร้อยแปดสิบหกชื่อตอนว่ากรงขังจักรพรรดิอมตะ บรรพชนคนนั้นหัวเราะเยาะตอบสนอง โกหกอย่างนั้นเหรอ จิ้งจอกทมิฬ Li Qi ye เป็นนายของเจ้า นอกจาก Li Qi ye แล้วยังจะมีใครสั่งให้เจ้าขโมยสมบัติของพวกเราได้ ไร้สาระ เทียยี่เค้นเสียง เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าอาณาจักรของเจ้าน่ารังเกียจแค่ไหน หากเจ้ามีปัญหาเช่นนั้นก็มาหาข้า อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับนายน้อย บรรพชนคนนั้นหัวเราะเยาะ ความภักดีของเจ้าน่าชื่นชม ทว่าเจ้าเป็นเพียงแค่คนรับใช้ Li Qi ye ขโมยสมบัติของพวกเรา นี่เป็นเรื่องที่ไม่อาจจะยอมรับได้ หลายคนสูดลมหายใจเข้าลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาณาจักรไม่เพียงแต่หาข้ออ้างว่า Li Qi ye นั้นเป็นคนใช้จิ้งจอกทมิฬ แต่พวกเขายังยืนยันว่า Li Qi ye เป็นคนบงการ ดูเหมือนมันไม่สำคัญว่าเทียยี่จะเป็นจิ้งจอกทมิฬหรือไม่ อาณาจักรล้วนไม่สนใจสิ่งใดเพื่อที่จะจับเทียยี่ เป็นว่าอาณาจักรของพวกเจ้านั้น มั่นใจว่าเขาคือจิ้งจอกทมิฬ Li Qi ye ไม่ได้แปลกใจหรือโกรธ เขาสงบราวกับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่เพียงแค่นั้น การรุกรานและการขโมยสมบัติในอดีตก็เป็นแผนของเจ้า บรรพชนเค้นเสียง ทุกคนกลายเป็นเข้าใจหลังจากได้ยินเรื่องนี้ อาณาจักรต้องการจะผลักให้ Li Qi ye ไปยืนบนหน้าผา เพราะว่านี่เป็นไปไม่ได้ที่ Li Qi ye จะสั่งให้เทียยี่ขโมยสมบัติอาณาจักร ย้อนกลับไปหากเทียยี่เป็นจิ้งจอกทมิฬจริง ตอนที่เทียยี่ลงมือ Li Qi ye ก็ยังน่าจะไม่เกิด เขาจะสั่งการได้อย่างไร บางคนสั่นสะท้านหลังจากได้ยินคำกล่าวของบรรพชน โดยเฉพาะเหล่ากลุ่มอำนาจและเชื้อสายต่างๆ ตอนนี้พวกเขายังไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดอย่างอาณาจักรลงมือ แม้ว่าอำนาจของพวกเขาจะกระจายอย่างกว้างขวาง ก็ยังมีคนน้อยมากที่ถูกข่มขู่โดยอาณาจักร แต่ตอนนี้ฉากตรงหน้าทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดหนาวสั่น พวกเขาตระหนักได้ว่า อาณาจักรไม่เพียงแต่เป็นสัตว์ประหลาด แต่พวกเขาก็ยังเป็นตัวตนที่น่ากลัว และดุร้ายมาตั้งแต่ยุคโบราณ หากวันหนึ่งพวกเขาเลิกที่จะซ่อนตัว หากวันหนึ่งพวกเขาเลือกที่จะครองโลก สัตว์ที่ดุร้ายตนนี้จะออกจากกรงขัง ด้วยอำนาจของพวกเขา พวกเขาสามารถควบคุมลมและฝนได้ มันไม่ใช่เรื่องยากหากพวกเขาต้องการจะเปิดเผยเจตนาของตัวเอง น่าประทับใจ น่าประทับใจมาก Li Qi ye อมยิ้มพร้อมกับปรบมือกับการใส่ร้ายนี้ อาณาจักรนักปรุงยาไม่เพียงแต่มีอำนาจ แต่ยังกลับขาวให้เป็นดำได้อย่างเก่งกาจอีกด้วย บรรพชนเอ่ยอย่างเย็นชา Li Qi ye อย่ามาทำให้อาณาจักรของพวกเราสกปรก พวกเราเป็นคนที่มีเหตุผล และทำอะไรอย่างยุติธรรม ทว่าเหล่าคนที่เป็นศัตรูของโลกสมุนไพรหิน พวกเราไม่จำเป็นต้องยั้งมือ อาณาจักรของพวกเรามีหน้าที่รักษาความสงบให้กับโลก อืม นี่เป็นคำกล่าวที่ข้าอยากจะได้ยินจากอาณาจักรของเจ้า Li Qi ye ยิ้ม เจ้ารู้หรือไม่ ยิ่งเจ้าพูดมากเท่าไหร่ ข้าก็ยิ่งรู้สึกผิดน้อยลงกับการทำลายอาณาจักรนี้ทิ้ง แม้ว่าข้าจะเป็นคนชั่วร้าย แต่อย่าได้ตำหนิข้าสำหรับสิ่งที่ข้าจะทำ ตำหนิตัวเองเถอะที่กล้ามายั่วยุ ถึงตอนนี้ Li Qi ye บอกมือให้กับเทียยี่และเอ่ย เทียยี่ มานี่ หากพวกมันมั่นใจว่าข้าสั่งเจ้า เช่นนั้นก็ทำให้อาณาจักรมันได้เรียนรู้ว่า มือมืดที่อยู่หลังฉากทรงอำนาจขนาดไหน หลังจากเอ่ยคำว่ามือมืดหลังฉากออกมา สายตาของเขาก็หรี่ลงพร้อมกับเจตนาสังหาร สำหรับหลายยุคที่ผ่านมาเหล่าตัวตนที่ทรงอำนาจ และตัวตนอมตะต่างก็เรียกเขาด้วยฉายานี้ มือมืด ที่จัดการยุคสมัยและซ่อนอยู่หลังฉาก เทียยี่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าไปหา Li Qi ye เขาไม่ต้องการให้ Li Qi ye เกี่ยวข้อง แต่ดูเหมือน Li Qi ye จะไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย บรรพชนเค้นเสียง ยอมแพ้ซะ บางทีอาณาจักรของข้าอาจจะแสดงความเมตตา ความเมตตาเหรอ Li Qi ye มองไปยังบรรพชนคนนั้น และอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ข้าต้องการให้อาณาจักรของเจ้าแสดงความเมตตาตั้งแต่เมื่อไหร่ น่าตลก ไม่ว่าจะทำลายอาณาจักรเจ้าทิ้งหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของข้า เจ้าโง่ เพียงแค่เจ้ามีฟีนิกซ์ เจ้าคิดว่าจะสามารถเอาชนะอาณาจักรได้อย่างนั้นเหรอ บรรพชนคนนั้นกลายเป็นดุร้าย ความพ่ายแพ้ครั้งก่อนที่มีต่อ Li Qi ye เป็นความอัปยศของอาณาจักร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอาณาจักรของพวกเราจะลบล้างความอัปยศนี้ เจ้ากล่าวถูก วันนี้ข้าจะฉีกดินแดนบรรพบุรุษทิ้ง อย่าได้มาตำหนิข้า เป็นที่พวกเจ้าแสหาเรื่องเอง Li Qi ye ปลดปล่อยเสียงที่หนาวเย็น ช่างหยิ่งยโส เพียงแค่กระดูกของฟีนิกซ์ มันจะฉีกดินแดนบรรพบุรุษของข้าได้ยังไง เสียงโบราณดังออกมาราวกับฟ้าผ่า จากนั้นกลิ่นอายของเทพบรรพชนก็กวาดผ่าน ทำให้คนนับไม่ถ้วนสูญเสียจิตวิญญาณ เทพบรรพชน บางคนกรีดร้องเมื่อเห็นจำนวนของเทพบรรพชนที่ปรากฏออกมาจากดินแดนบรรพบุรุษ เทพบรรพชนสามคน เทพบรรพชนสามคนปรากฏตัวออกมา สองในนั้นเป็นคนที่ต่อสู้ครั้งล่าสุด กลิ่นอายของพวกเขากำราบสวรรค์และพิชิตนรก การมาถึงของพวกเขาสามคนทำให้หลายคนตัวสั่น ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากถอยกลับไป และก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ การปรากฏตัวของสามเทพบรรพชนนั้น หมายถึงการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่กำลังจะตามมา หากพวกเจ้ากล่าวจบแล้ว เช่นนั้นก็มาเริ่มกัน ดวงตาของ Li Qi ye กลายเป็นรุนแรงหลังจากเห็นเทพบรรพชนทั้งสาม ในเวลาสั้นๆ พลังแห่งความตายระเบิดออกมา ตัวของเขานั้นเต็มไปด้วยบทแห่งความตาย เสียงของนกฟีนิกซ์ดังออกมา เปลวไฟของฟีนิกซ์จุดประกายราวกับกำลังผ่านท้องฟ้า มันบินมาหน้า Li Qi ye ด้วยกลิ่นอายอมตะ แม้แต่เทพบรรพชนก็ไม่มีทางก้าวขึ้นมาได้อีก ผนึก เทพบรรพชนนั้นเตรียมตัวมาอย่างดีในครั้งนี้ พวกเขาเรียกรูปแบบให้กลายเป็นกรงขังฟีนิกซ์ขนาดใหญ่ อำนาจจักรพรรดิอมตะไหลผ่านมา และกลายเป็นกรงขังนี้ กรงนี้คล้ายกับนิ้วทั้งห้าของจักรพรรดิอมตะ และขังฟีนิกซ์ไว้ภายใน รูปแบบที่สร้างขึ้นโดยจักรพรรดิอมตะ รูปแบบของจักรพรรดิอมตะเยาซู บรรพชนที่มีความรู้ตกตะลึง แม้แต่เทพบรรพชนก็ยังกลายเป็นไร้ทางสู้ ต่อหน้ากรงขังนี้ ปัง ฟีนิกซ์กางปีกของมันและสั่นกรงขัง กรงขังนี้สั่นไปมาราวกับจะพังลงทุกนาที หากรูปแบบจักรพรรดิสามารถกักขังฟีนิกซ์ได้ มันจะไม่ใช่นกฟีนิกซ์ต่อไป เสียสละเลือดบรรพบุรุษ หนึ่งในเทพบรรพชนคำรามในเวลาเดียวกัน ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเรียกใช้เลือดบรรพบุรุษ พริบตาต่อมาแสงสว่างก็ปกคลุมทั่วชั้นฟ้า จิตใจของผู้คนสั่นด้วยอำนาจจักรพรรดิที่ปรากฏ แสงสีทองนี้กลายเป็นโซ่ ก่อนจะเข้าไปเสริมกักขัง ให้กลายเป็นกรงนิรันดร์ หยดเลือดชีวิตของจักรพรรดิอมตะเยาซู บรรพชนจากนิกายทรงอำนาจตกตะลึงหลังจากเห็นโซ่ที่ปรากฏออกมา พลังนี้สามารถหยุดยั้งได้ทุกสิ่งในโลก ฝูงชนสั่นสะท้านหลังจากเห็นฉากนี้ อาณาจักรนั้นเตรียมพร้อมทุกอย่างจริงๆ พวกเขาไม่เพียงอัญเชิญรูปแบบจักรพรรดิ พวกเขากระทั่งจ่ายเลือดจักรพรรดิอมตะ นี่กล่าวได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่า บางคนกล่าวว่ามันมีค่ามากกว่าสมบัติจักรพรรดิอมตะระดับชีวิต แต่ตอนนี้อาณาจักรเต็มใจและยินดีจะจ่ายมันเพื่อกำราบฟีนิกซ์ ช่างเป็นการใช้จ่ายที่น่ากลัว ฝูงชนสามารถจินตนาการได้ถึงรูปแบบของอำนาจจักรพรรดิที่ถูกเสริมเข้าไปด้วยเลือดของจักรพรรดิอมตะ มันราวกับว่าจักรพรรดิอมตะนั้นสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง พลังนี้เทียบได้กับอำนาจสังหารจักรพรรดิ ทว่าที่ต่างกันก็คือ ทุกคนสามารถสร้างรูปแบบและจ่ายด้วยเลือดจักรพรรดิอมตะได้ ทว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้อำนาจสังหารจักรพรรดิได้ รูปแบบนี้ทรงอำนาจและเพิ่มพลังได้อย่างไร้ที่สิ้นสุดด้วยเลือดจักรพรรดิอมตะ โซ่เส้นนี้เสริมกรงขังจนมันไม่สามารถแตกหักได้ เปลวไฟของฟีนิกซ์เริ่มจะจางลงหลังจากถูกอำนาจจักรพรรดิอมตะกำราบ นกฟีนิกซ์กระพือปีกของมันเพื่อที่จะฉีกกรงออก แต่กรงนี้แข็งแกร่งเกินไป เด็กน้อย ยอมแพ้ซะ นี่เป็นโอกาสสุดท้าย หลังจากเสียสละเลือดบรรพบุรุษแล้ว เทพบรรพชนมั่นใจอย่างสมบูรณ์ พวกเขาคิดว่าหาก Li Qi ye ไม่มีฟีนิกซ์ เขาก็เป็นเพียงแค่มด นายหญิงชีเยและหยวนชัยเหอต่างหดหู่ ไม่เห็นฟีนิกซ์ถูกขัง ในสายตาของพวกนาง ฟีนิกซ์นั้นแข็งแกร่งที่สุด แต่ตอนนี้พวกมันถูกจัดการโดยเทพบรรพชนของอาณาจักร มันจบแล้ว ฝูงชนสั่นสะท้านหลังจากเห็น Li Qi ye ไม่มีฟีนิกซ์ แม้ว่า Li Qi ye จะยอดเยี่ยมในฐานะรุ่นเยาว์ และเขาก็กล้าที่จะท้าทายบรรพชนเที่ยงธรรม แต่เขาก็ยังเป็นมดเมื่ออยู่ต่อหน้าเทพบรรพชน นอกจากนี้อาณาจักรไม่เพียงมีหนึ่งเทพบรรพชน แต่อำนาจทั้งหมดของพวกเขาก็ยังอยู่ที่นี่ การจับ Li Qi ye ตอนนี้ง่ายดายราวกับการบี้มด เทียยี่นั้นสั่นหลังจากเห็นฉากนี้ เขาต้องการไปข้างๆ Li Qi ye เพื่อป้องกัน อย่างน้อยเขาก็เป็นบรรพชนเที่ยงธรรม ตอนที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ชื่อตอนว่า สังหารเทพบรรพชน ทว่า Li Qi ye ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ราวกับว่าเขากำลังสนุก เขาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย อาณาจักรของเจ้า ทุ่มสุดตัวจริงๆ นี่เป็นเรื่องจริง หยดเลือดจักรพรรดิอมตะนั้นล้ำค่า และจะหายไปหลังจากการใช้ การใช้จ่ายจำนวนมหาศาลนี้ของอาณาจักรเพียงครั้งนี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงความมุ่งมั่นของพวกเขา เพราะว่าการจับกุม Li Qi ye และการได้รับฟีนิกซ์มานั้นมันคุ้มค่ากับอาณาจักร แม้ว่าจะจ่ายเลือดจักรพรรดิอมตะไปก็ตาม ข้าเป็นคนมีเมตตา และจะให้โอกาสสุดท้ายกับพวกเจ้า Li Qi ye มองไปยังเทพบรรพชนและเอ่ยอย่างไม่แยแส ยอมแพ้ในตอนนี้หรือไม่ก็รอพบกับหายนะ หยุดโอ้อวดซะ ข้าจะทำให้สารเลวอย่างเจ้าหุบปาก เทพบรรพชนที่ต่อสู้กับ Li Qi ye ครั้งก่อนคำราม ด้วยหนึ่งการเคลื่อนไหวมือยักษ์ของเขาพุ่งเข้ามาจับ Li Qi ye หากปราศจากฟีนิกซ์ Li Qi ye ก็เป็นเพียงเด็กน้อยสำหรับเขา แม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งแต่มันก็ยังไม่ถึงจุดสูงสุด ดวงตาของ Li Qi ye เปลี่ยนไปหลังจากเห็นฝ่ามือนี้ ในวินาทีต่อมาหน้าผากของ Li Qi ye ก็เปิดออก ตาประทับปรากฏออกมาจากทะเลแห่งความทรงจำและส่องประกาย ช่วงเวลาที่มือของเทพบรรพชนจะจับ Li Qi ye แผ่นดินนั้นก็สั่น มือศักดิ์สิทธิ์บินออกมาจากส่วนลึกที่สุดของดินแดนบรรพบุรุษ มันพุ่งมาบนฟ้าและกระดิกนิ้ว ปัง เทพบรรพชนคนนั้นไม่สามารถตอบสนองได้ เขาถูกลบออกไปและกลายเป็นหมอกเลือด มือสีขาวนี้ยังคงพุ่งไปด้านหน้า และทำลายกรงขัง ผู้คนสามารถมองเห็นว่านิ้วทั้งห้านั้นพังทลายกรงลง ตูม กรงขังฟีนิกซ์แตกสลาย แม้แต่โซ่จักรพรรดิก็ไม่อาจจะหยุดการทำลายนี้ได้ เป็นไปไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนี้ทำให้ทุกคนหวาดกลัว บรรดาผู้ที่เห็นมันด้วยตาของตัวเองล้วนสูญเสียจิตใจ เทพบรรพชนกลายเป็นหมอกเลือดด้วยการกระดิกนิ้ว กรงที่เสริมด้วยโซ่ของจักรพรรดิอมตะ พร้อมกับเลือดพังทลายด้วยการสัมผัสครั้งเดียว นี่มันอำนาจแบบใดกัน ก่อนที่ผู้คนจะฟื้นตัวมือสีขาวนี้ก็ได้หายไป ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน และเป็นมือของใคร เจ้าสารเลว นี่เจ้าใช้ทักษะปีศาจ ฝูงชน ตกตะลึง สองเทพบรรพชนฟื้นคืนสติและกรีดร้อง พวกเขาใช้ความเร็วสูงสุดเพื่อจะสังหาร Li Qi ye เทพบรรพชนทั้งสองเข้าใกล้เขาไม่ง่าย เพราะว่าฟีนิกซ์ปลดปล่อยเพลิงอมตะที่สามารถทำลายดินแดนนับหมื่นได้ออกมา เสียงกรีดร้องเต็มไปทั่วอากาศ เทพบรรพชนสองคนไม่สามารถป้องกันไฟของฟีนิกซ์ได้ ในช่วงเวลาสั้นๆ มันก็เผาพวกเขากลายเป็นเถ้าถ่าน พวกเขาหยิ่งยโสมากจนเกินไป และมั่นใจในชัยชนะมากเกิน ดังนั้นจึงไม่ได้นำสมบัติจักรพรรดิออกมาจากดินแดนบรรพบุรุษ นี่ทำให้พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฟีนิกซ์ มาเริ่มกัน Li Qi ye ยืนอย่างสงบ ตราประทับจากทะเลแห่งความทรงจำของเขาส่องประกายและเต็มไปด้วยชีวิต คลื่น เหตุการณ์ที่น่ากลัวปรากฏขึ้น ราวกับมีอะไรฉีกออกมาจากดินแดนบรรพบุรุษ เส้นเลือดที่อยู่ใต้ดินปรากฏออกมาทันที ในช่วงเวลานี้เสียงอมตะดังออกมา พลังงานอมตะอันไร้ที่สิ้นสุดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีพลังงานโลกไร้ที่สิ้นสุดพุ่งออกมาด้วย พวกมันเต็มไปด้วยภาพของมังกร กลิ่นอายเทพที่แท้จริง และสมุนไพรอมตะ ผู้คนตกตะลึงหลังจากเห็นสิ่งนี้ หนึ่งในคนที่สงบสติได้อุทาน นี่คือแก่นแท้ของดินแดนบรรพบุรุษของอาณาจักร นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลก เพียงแค่หนึ่งขวดก็พอแล้ว ที่พวกเขาจะใช้ได้ไปตลอดทั้งชีวิต ฟีนิกซ์ที่อยู่บนฟ้าเปิดปากของมัน และดูดกลืนพลังอมตะและแก่นแท้พลังงานโลก ภาพที่แตกต่างกันถูกดูดเข้าไป หลังจากแก่นแท้ของโลกถูกดูดด้วยฟีนิกซ์เปลวไฟของมันก็ร้อนแรงขึ้นและสว่างไสวมากยิ่งขึ้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นดินแดนบรรพบุรุษของอาณาจักรแยกออกจากกันด้วยตัวเองและเผยเส้นเลือดบรรพบุรุษสิ่งนี้ไม่มีใครเข้าใจได้ดินแดนบรรพบุรุษของอาณาจักรล้วนถูกป้องกันโดยตราประทับต้องห้ามนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะสัตว์ประหลาดอย่างอาณาจักรแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าผนึกต้องห้ามทั้งหมดไม่ทำงาน ตูม ทันใดนั้นแสงสว่างสามแสงได้ปรากฏตัวขึ้น ในช่วงเวลาที่สามคนปรากฏตัวดินแดนนับหมื่นสูญเสียอำนาจของตัวเองโลกสมุนไพรหินราวกับว่าเป็นเรือเล็กท่ามกลางพายุ ทุกคนบนโลกแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่โบราณที่สุดก็เปิดตาที่ความตื่นตระหนกเพราะว่านี่เป็นกลิ่นอายที่น่ากลัวที่แท้จริง เหนือท้องฟ้าขึ้นไปคือกลิ่นอายจักรพรรดิอมตะพวกเขาคือผู้ที่เดินทางผ่านโลกและกวาดผ่านเวลาร่างกายทั้งสามปรากฏตัวขึ้นและทำให้ทุกชีวิตในอาณาจักรหมอบกราบแม้แต่ในเขตนักปรุงยาหรือโลกสมุนไพรก็ต้องหมอบกราบกับกลิ่นอายเหล่านี้จักรพรรดิอมตะจักรพรรดิอมตะถึงสามคนบรรพชนคนหนึ่งเอ่ยด้วยใบหน้าซีดเซียว จักรพรรดิอมตะสามคนปรากฏในเวลาเดียวกันนี่มันเหนือจินตนาการของทุกคนจักรพรรดิอมตะเหยาซูจักรพรรดิอมตะบาชีและจักรพรรดิอมตะเซาหัว สิ่งมีชีวิตใดๆล้วนสั่นด้วยความกลัวแน่นอนว่าพวกเขาไม่ใช่จักรพรรดิอมตะที่แท้จริงแต่เป็นเจตจำนงที่ทิ้งเอาไว้หากไม่ถึงที่สุดจริงๆเจตจำนงของพวกเขานั้นจะไม่มีทางปรากฏ สามจักรพรรดิทำงานร่วมกันเพื่อหยุดแก่นแท้ที่จะไหลออกไปจากเส้นเลือดบรรพบุรุษสำหรับอาณาจักรนักปรุงยานี่เป็นรากฐานของพวกเขาตราบใดที่เส้นเลือดดำนี้ยังอยู่พวกเขาก็ยังอยู่ คลืนทันใดนั้นดูเหมือนว่าเวลากำลังจะถูกย้อนกลับในส่วนที่ลึกที่สุดของอาณาจักรใกล้กับเส้นเลือดดำสถานที่ที่อยู่เหนือดินแดนบรรพบุรุษมีหนึ่งตัวตนที่ยืนอยู่ที่นั่นเป็นหญิงสาวที่ปกปิดใบหน้าก้าวแต่ละก้าวของนางนั้นตรงไปยังดินแดนบรรพบุรุษช่วงเวลาที่นางมาถึงอาณาจักรดินแดนทั้งหมดสั่นสะเทือนภาพของเก้าโลกและอาณาจักรนับหมื่นปรากฏขึ้นอยู่เหนือหัวของนางสวรรค์และยอดเต่าทั้งหมดอยู่ใต้ฝ่าเท้านางดูเหมือนตั้งแต่ยุคเริ่มต้นแห่งกาลเวลานางคือผู้ที่มีอำนาจเพียงหนึ่งเดียว เป็นนาง แม้แต่สิ่งมีชีวิตโบราณที่ทรงอำนาจก็ยังตื่นตระหนกหลังจากเห็นผู้หญิงคนนี้มันราวกับว่าพวกเขาถูกย้อนกลับไปยังยุคบรรพกาล ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นทั้งเก้าโลกต่างสั่นสะเทือนและทุกเผ่าพันธุ์ล้วนบูชานางไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งหรือเป็นตัวตนอมตะระดับใดพวกเขาก็ไม่อาจไปถึงเศษเสี้ยวของนางได้การสะบัดนิ้วครั้งเดียวของนางเพียงพอแล้วที่จะทำลายแม่น้ำแห่งกาลเวลา สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตบนโลกคุกเข่าลงด้วยความนับถือ การปรากฏตัวของนางนั้นทำให้สถานการณ์น่ากลัวยิ่งขึ้น สามจักรพรรดิอมตะและอำนาจของผู้หญิงคนนี้ทำให้ทุกคนคุกเข่าลง ผู้หญิงคนนี้กำลังจะฉีกแผ่นดินเป็นชิ้นๆ แต่สามจักรพรรดิร่วมมือกันกำราบนาง ระดับความกดดันและความรุนแรงนี้อยู่เหนือจินตนาการ หรือบางทีมันอาจจะทำลายโลกสมุนไพรหินได้ ผู้หญิงคนนี้ไม่แยแสต่อแรงกดดัน นางพลิกฝ่ามือ และทำให้ทักษะนับหมื่นพังทลาย มีเพียงสองคำในโลกที่สามารถอธิบายอำนาจของฝ่ามือนี้ได้ กำราบจักรพรรดิ แม้ว่าจักรพรรดิอมตะยังมีตัวตนบนโลก แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังกำราบพวกเขาได้ ราวกับว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ขวางกั้นเส้นทางของนางได้ ทั้งสามไม่กล้าที่จะต่อสู้กับอำนาจกำราบจักรพรรดินี้ พวกเขายกมือขึ้น แล้วสามสมบัติล้ำค่าของอาณาจักรก็ลอยออกไป สมบัติระดับแท้จริงภายใต้การควบคุมของจักรพรรดิอมตะทำให้อำนาจของมันมาถึงจุดสูงสุด โลกทั้งโลกสั่นต่อหน้าพลังของพวกเขาและราวกับว่ามันจะพังทลายได้ทุกเมื่อ นี่มันบ้าไปแล้ว พวกเขาพยายามจะทำลายโลกหรือยังไง แม้แต่สิ่งมีชีวิตโบราณก็ยังกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว นี่คือการต่อสู้ระหว่างจักรพรรดิอมตะ เหล่าคนที่กราบอยู่บนพื้นนั้นภาวนาให้การต่อสู้นี้ไม่เกิดขึ้น การเริ่มมันไม่เพียงแต่จะทำลายอาณาจักร แต่อาจจะทำลายทั้งเขตปรุงยาหรือโลกใบนี้ ผู้หญิงคนนี้พลิกฝ่ามืออีกครั้ง และดึงพลังจากเส้นเลือดบรรพบุรุษ พลังงานโลกทั้งหมดหลั่งไหลไปหานาง ทำให้นางกลับสู่สภาวะสูงสุด แม้แต่จะมีสมบัติระดับแท้จริงจักรพรรดิอมตะทั้งสามก็ไม่กล้าจะโจมตี เหตุผลนั้นง่ายมาก หากพวกเขาโจมตีด้วยอาวุธ มันไม่เพียงจะทำลายผู้หญิงคนนั้น แต่ยังเป็นเส้นเลือดบรรพบุรุษ นั่นจะทำให้อาณาจักรถึงจุดจบ เมื่อไปถึงระดับนั้นจะมีประโยชน์อะไรที่พวกเขาจะชนะหรือพ่ายแพ้ ได้โปรด ไว้ชีวิตอาณาจักรของข้าด้วยฝ่าบาท ในขณะที่ชะตากรรมของอาณาจักรใกล้จะสิ้นสุดลง ร่างเงาโบราณปรากฏขึ้นภายในอาณาจักร ร่างเงาเก่าแก่นี้เรียก Li Qi ye ทำให้ร่างกายของเขาสั่นไหว ฝ่าบาท ได้โปรดไว้ชีวิตอาณาจักรของข้าด้วย ร่างเงานี้ยังคงพูดออกมา และยกสิ่งของขึ้นพร้อมกับคุกเข่าขอร้องลงบนพื้น การแสดงออกของ Li Qi ye กลายเป็นผ่อนคลายลง หลังจากเห็นของชิ้นนี้ สุดท้าย เขาก็ถอนหายใจเบาๆ ตราประทับทะเลแห่งความทรงจำของเขาค่อยๆหายไป พร้อมกับหน้าผากที่ปิด พอแล้ว ปล่อยพวกมันไป Li Qi ye กล่าวออกมาอย่างไม่แยแส หญิงสาวคนนี้มอง Li Qi ye จากระยะไกล และเขาก็มองนาง ดูเหมือนว่าพวกเขาย้อนกลับไปยังอดีตที่เก่าแก่ ทว่าหลังจากผ่านไปหลายล้านปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไป และหายไปตลอดกาล